นี่อันนี้เป็นหน้ายังครับ
อันนี้เป็นหน้าแฮมซ
แฮีมชีสนะครับให้มันตัดก็คือว่ากินได้เลยเนาะแบบนี้
ส
พร้อมรับประทาน
ครับผม
เพราะอะไรออกไป38 38ทางเนื้อตอนนี้เขา34กับ35เดี๋ยวเจ้า
พิซซ่าปั้นสดเลยนะครับทุกคนนี่
43เจ้าเลขคิวเบอร์ 43
ไส้แบบแน่นๆนะครับชีสแบบล้นๆนะครับนี่ครับ
พลิกเลย
พลิกแบบนี้เลยแม่นบอ
แม่นแล้ว พลิกแล้วเข้ากับปั้มเลย
นี่ ดูครับทุกคนนะครับน้ำมันนี่คือใส่กิ๊กกระทะ
33ต่อไป
33
33ของน้องเนาะ ให้น้องหิวไว้ก่อนแล้วน้องเราซิยังซิมีอีกบินหนึ่ง41
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ตลาดสีหอมนะครับเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมา
42
แนะนำร้าน
แม่นแล้ว
พิซซ่าสีหอมนะครับผมเป็นพิซซ่าลาวพิซซ่าทอดนะครับหนึ่งเดียวในประเทศลาวนะครับ พ่อค้าแม่ค้าสบายดี
สบายดี
ขายดีมากครับผมร้านนี้ห้างนี้นะครับ นี่ครับผมพิซซ่าลาวพิซซ่าทอดนะครับผมหนึ่งเดียวในประเทศลาว
มื้อนี้คิวบ่หลายมื้อนี้
คิวโบราณแต่เฮบริเศร้าเนาะ
โดย เดี๋ยวอยู่น้องไว้ ประมาณ15 นาทีได้ เพราะอะไรออกไป38 38ทางเนื้อตอนนี้เขา34กับ35เดี๋ยวเจ้า ยังมีแต่35มาแล้ว
เป็นพิซซ่าปั้นสดเลยนะครับทุกคนนี่
43เจ้าเลขคิวเบอร์ 43
ไส้แบบแน่นๆนะครับชีสแบบล้นๆนะครับ ทั้งหมดที่หานเฮามีจักหนานะครับ
มีห้าหน้า
มีหน้าอย่างเนี้ย
จะมีหน้าแฮมชีสปูอัดชีสแล้วก็ไส้กรอกชีสรวมชีส double ชีส
ราคาเท่าไหร่
ราคา30,000 กีบ
30,000 กีบนะครับ
โดย
โอ้โห นี่ครับ ต่อก่อนหนึ่งเขาใส่เวลาทอดโดนบ่
รอบนึงแม่น10 นาที
ประมาณ10 นาทีเนาะ
10 นาทีก็ได้แล้ว
ก็คือว่าลูกค้ามากก็ มาสั่ง
แม่นแล้วสั่ง
คิวไว้จ่ายเงินไว้
แม่นแล้ว
ประมาณ 10นาทีจะมารับก็ได้เนาะเพราะว่า
แม่นแล้วครับ
ก็จะทอดตลอดนะครับ
ต่อไปเลขคิว34อยู่ว34ยังบ่มามีแต่35เด้อ35อยู่เบื้องนั้น
โดย เพิ่นสิได้มาซอกแท้ๆแล้วบัดนี้
34 35 35อยู่แล้วแล้ว
โอ้ยฝาก FC ช่องตะลอนถ่ายคลิปเลยเด้อมาเที่ยวลาวอย่าลืมมากินพิซซ่าทอดเด้อ
โอ้โหต้อง
พิซซ่าทอด
มาครับ
สีหอม
มาเวียงจันทร์ตลาดสีหอมไม่มากินพิซซ่านี่คือมาบ่ถึงเวียงจันทร์
มาบ่ถึงเด้อ
นี่อันนี้เป็นหน้ายังครับ
อันนี้เป็นหน้าแฮมซ
แฮมชีส
แฮีมชีสนะครับทุกคนโอ้โหแบบชีสเยิ้มๆยืดๆนะครับ
ส
ตัวนี้คิวที่35แต่ว่าวนเร็ว3รอบ
โดยแมน
โอ้โห ครบร้อยแล้วก็เริ่มนับใหม่วนใหม่โอ
เดี๋ยวลูกค้าจะตก้ใจโดยได้เลยได้34
นี่นะครับผม ร้านนี้รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับในเขตนครหลวงเวียงจันทร์นะครับเบอร์โทรก็ตามที่ผมทายให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับคนลาวหรือว่าคนไทยอยากโทรมา สอบถามได้ไผมีเบอร์ลาวนะครับว่าเพิ่นขายอยู่หม่องใดจุดใดนะครับผม มาอยู่ลาวโดนเว้าคือลาวบ่
คือ
ไกลยังไกลยังไกลเคียงยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยว15 นาทีเจ้าสั่งแล้วรอบนี้
ปูอัดกับแฮมปนกัน
บอก
บอกเจ้ารู้ว่าปูอัดอันหนึงแฮมอันหนึง
ปูอัดหนึ่งแฮมอันหนึ่งเจ้าปูอัดซีดหนึ่งแฮมซีดหนึ่ง
โดย
แม่ค้าอย่าฝ่าเป็นลมก่อนเด้อ
พอดีมีสองก้อนเนาะเจ้า พอดี60,000 กีบจ่ายเงินไปเลยเด้อเดี๋ยวแจ้งเบอร์คิวไว้เจ้า
เพื่อลูกค้าไหมคะสู้ตายค่ะ
แม่ค้าสู้ตายเนาะ มื้อวานแม่ค้าไปใส่ครับมื้อวานคือบ่เปิดร้านลูกค้าบอกลูกค้าถาม
โดยเมื่อวานนี้ แม่ค้าไปเที่ยวเมื่อวานนี้โดย
ไปเที่ยวเนาะ ก็มีหยุดบ้างเที่ยวบ้างเนาะแต่ส่วนมากจะบ่ค่อยหยุดเนาะ
แม่ โดย
นอกจากที่มีไอ้ตะลอนถ่ายคลิปมาเพิ่นจะหยุดให้
แม่
เจ้าเลขคิวมันเลข46เด้อคิวที่
ขาดรายได้ไปหลายเติบ
46เจ้า 15 นาทีได้เจ้าย่างรอท่าเด้อ
บ่เป็นอย่างเด้อเพื่อซ้อมตลอนถ่ายคลิปเต็มที่
นี่ครับผมนี่ครับผม
ร้านในเพื่อนเด้อตัวนี้เพื่อนยืนท่าแล้ว38
โอ้โหครับผมขายดีมากครับผม
ของน้องซังละหวาเลขคิวเท่าไหร่36แล้ว
นี่ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาลองนะครับเพราะว่าอยู่ไทยบ้านเราไม่มีนะครับแบบนี้
ใจ
นี่ครับผมไป
ตัวนี้เลขคิวเท่าไหร่เจ้า
ตัวนี้ไทยแม่นลูกค้าเพิ่นสร้างเขาจะตัดให้ทุกคนแล้วมันบ่
37 แล้ว
แม่นโดย
ถ้าบ่ตัดมันจะเป็นหยัง
ถ้าบ่ตัดก็มันจะเก็บความร้อนดนแบบว่า
ขอบใจหลาย
อ๋อ
ลูกค้าที่ไม่บ่กินเลยจะเป็นกลับบ้านโดยจะบ่ตัด
อ๋อ นี่ไทยแม่นตัดก็คือว่ากินได้เลยเนาะแบบนี้
พร้อมรับประทาน
ครับผมถ้าบ่ตัดก็เสียคือกันเพราะว่า
แม่น
โดย
เป็นแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าบ่ตัดมันจะเก็บความ
แม่นเลย
เก็บความร้อนได้โดนกว่า
ร้อนได้โดน นะ นี่ครับผมใส่แพ็กเกจใส่กล่องให้อย่างสวยงามนะครับ ถ้าเวลาไปออกงานก็ ลูกค้าจะสั่งกี่ก้อนขั้นต่ำ
200
200 ก้อนเนาะเขาก็ไปให้เนาะ ไปเฮ็ดให้ไปทอดให้
ตอนนี้ก็38ตอนนี้38
นี่ โอ้โหคิวหนึ่งนี่คือว่าขั้นต่ำต้องมีแหละครับสองก้อน3ก้อนนะครับ
38เจ้าขอบใจเด้
นี่
โดยขอบใจหลายเด้อ
อ
ตัวนี้ปั๊ม10 11 2 3 6 7 9 10 11งอนนี่
เอาเลย เออมา
รวมหนึ่งต่อเลย แล้วก็ต่อบินนี้
ตัวนี้โดนบ่เอาลงกระทะเขาจึงเอามาปั๊ม
ก็แป๊บเดียวแล้วเราก็พลิกเลย
เอา พริกแบบนี้เลยแม่นบ่
แม่นแล้ว
นี่
พลิกแล้วเราก็ปั้มเลย
ดูครับทุกคนนะครับน้ำมันนี่คือใส่กิ๊กกระทะนี่คือ ใส่กิ๊กเลยนะครับน้ำมันดูครับ นี่ พิซซ่าทอดนะครับทุกคนนะครับโอ้โหเมนูนี้คิดได้ยังไงนะครับ
เดี๋ยวเนาะ
หนึ่งเดียวนะไร้คู่แข่งขายดีทำไม่ได้หยุดนะครับ
ฮอนดอกสี่ก้อนหนึ่ง
นี่ครับทุกคนนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับตลาดสีหอมนะครับผมตลาดกลางคืนนะฮะ แหล่ง อาหารกินของวัยรุ่นนะครับผมประเทศลาวหรือว่าคนไทยนะครับผมที่มาเที่ยวที่ลาวนะครับตลาดที่นี่ต้อง ห้ามพลาดนะครับต้องมา สัมผัสนะครับผมอาหารหลากหลายเมนูนะครับ ที่สำคัญร้านนี้ต้องมาลองนะครับเพราะว่าบ้านเราบ่มีเด้อบ้านเราอยู่ไทยบ่มีต้องมากินอยู่ที่ลาวนะครับเมื่อนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าหลายๆเด้อครับผม
ขอบใจหลายเด้
ครับ
อ